โอ้ โดดลงเลย โอ้ เต็มดวงเลยพี่น้องเลย ปวดถึก โดนโดนครับโดนโดน สวัสดีครับ สายลาทุกคน พอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ยิ่งป่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกล่า ตามลำสะแทดครับพี่น้องนี่ นี่ครับนั่งอยู่ สุด เฟื่อยสุด ขี้ดินพังสุดลงพี่น้อง นี่ครับแม่น้ำลำสะแทด ที่นั่งเป่าอยู่นี่แหละ ลุ่นไปน้องกันพี่น้อง มือนี่ก็มากับผาสันเท่านี้แหละครับนี่ ไก่กอง พอดีได้สั่งสายลี่ไอ้ พีอี สายลีด มาใหม่พี่น้องเลย <laughs> ได้สีแดง <laughs> แดงเป็นเลยเลยมือนี้ ติดตามมั้งครับลุ่นไปน้ำกัน ว่าสิมีปลามาขึ้นบ่ ปลาดูพี่น้องปลาดู โอ้คือเหลี่ยมแท้ ไปใส่ละ โอ้เหลี่ยมหมดเว้ย ยิงมาท่านกันพี่น้องเอ้ย มันเหลี่ยมเดียวบ่เห็น ไปใส่น้องบอล โอ้ โดดลงเลย โอ้ เต็มดวงเลยพี่น้องเลย ปวดถึก โดนโดนครับโดนโดนโดนครับโดน โดนครับ บ้านบนถึกพี่น้อง ถือครับถือครับ โอ้โห สู้สู้ สู้สู้พี่น้อง กล้องเก็บตกพี่น้อง เอ้ยบาดมือ โอ้ โดนพี่น้องโดนถือถือครับถือครับ ถือโอ้ยนี่ครับ ถือครับถือครับ โอ้ แม่มเขาอุ้มแล้ววะ โอ้เดี๋ยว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  ขอสาวเจ้าบ่าวก่อนครับ ถือครับพี่น้องครับถือถือนี่ครับ โอ้ ปวดปวดเลย เดี๋ยวให้เขาเบิดแห้งจ้าหน่อยก่อน โอ้ยอย่าอย่าอย่าจะหลุดนะ ถือมินมินพี่น้องโอ้แห้งครับ เอามันบ่โดนไหม โอ้ยขาดซะเนาะน้อยเดียวนึง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ โอ้ยวานบ่ถือกันพี่น้อง นี่ครับลากขึ้นมาแล้วครับ โอ้ เป็นเจ้าหยากเลย โอ้ ขออนุญาตเอาก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> สองมือมือหนึ่งถือกล้องมันบ่ได้ เดี๋ยวครับเอาขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเหยียบสิบาทมือเนาะ เสียกกระได เกียบบ่ถือครับถือน้อยเดียว ไอ้เต็มนึงแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหยียบขาดพี่น้องถือโผล่น้อยเดียว โอ้ ไล่จ่าเป็นแนวน้อยเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย เหยียบ ว่านึกว่าบ่ถือหรอก พี่ครับทะลุเลย เหยียบขาดพี่น้อง อืมเอาอย่าดิ้นไหลอีหละ ฮะมาข้างนอกครับข้างเป็นแปลน เออ ฮะ อึบอึบระบาด โอ้ เสียสีได้ แม่อันนี้เกียบ เสียขามือ โอ้บางหันมันสู่คนเนาะพี่น้อง ดึงจวดจัดจวดจัดอยู่ดีนะผมเกี่ยวนี่ท่านเมื่อกี้นะ ขันไปจับแต่มือเปล่าดอกอวย ออกค้อนแพทแท้ โอ้ หลีดไม่ได้ผลเลยพี่น้องเลย ออกงานครั้งแรก <laughs> อีแดงแรงเยอะทำงานแล้วบ่อน อ่าโอเค ตัวใหญ่เติบอยู่ กึบกึบอยู่นี่พี่น้อง ใส่นี่ โอ้คือจะบ่ทอตัวมือนั่นดอก บ่ทอดอกพี่น้อง แต่ก็งามอยู่ เดี๋ยวไปเก็บของกันพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ยิ่งแล้วมันโดดเนาะนึกนึกว่ามันบ่ถือ ผมก็ว่างปืนเลยแหละวะว่างโอ้ยทึ่งกล้องว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่รู้มันสิ บ่ฮู้ว่ามันถือเนาะ ว่ามันนึกว่ามันบ่ถือ นี่แหละมันโดดดงขึ้นเลยนะเอออุ้ยอุ้ย ใส่การได้อยู่เด้อครับนะ อันยี่สิบเซนได้นี่พี่น้อง <laughs> สั้นๆหนึ่งเด้อนี่ ลูกดอกผมยี่สิบเซนหนึ่งเด้ บ่เอาเงาเด้ คู่กันพอดีกับ ผาสันห้องละวะนี่ <laughs> ยางสองเซน <laughs> กึบกึบอยู่พี่น้องเลยนี่ เดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่แง่ออกได้อยู่เลย ว่างี้อาจจะแง่ออกได้อยู่ มือเดียวมันสิถนัดหรือออกได้หรือ อย่านะ อย่านะ โอ้ยออกบ่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดสองมือครับ <laughs> งามอยู่เด้อพี่น้องใส่นี่ จากประมาณจากโลบอลูคือกันล่ะครับ ปลดลูกดอกก่อน บ้า โดดดงขึ้นปัด นึกว่ามันสิบ่ ถือบ่หยัง ที่ใดได้ ถอด ลอกมา พันเข่าจังไรจังวะ สู่มือคนตรวจตรวจเลยพี่น้อง โอ้ กึบกึบ โอ้มันติด อืม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ลูกดอกจัดจัด กึบกึบอยู่พี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง แต้มเดียวก็สิโอเคแล้วล่ะครับ คือสิได้แต้มเดียวนี่ละมื้อนี้ ซ้ำนี้ก็ พ่อกินแล้วล่ะครับ มื้อหน้าจังค่อยพอกันไหม ฮอด โอ้ โอ้ยยยยฮะสดสดเลย เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ใบกูดน้ำเลยพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะไปพ้อกันไหมพี่น้อง เดี๋ยวพามายิงมาอีก นี่ ได้อมคือเอาไป